ค่าเลือดลด กินยารีเจนแป๊บ นี่เนี่ย เฮ้ย แชมป์สมัยเก่านะเฮ้ย เฮ้ย สมัยนี้จะมาตายเพียงเพราะแค่หิวเนี่ยนะ เพียงเพราะแค่ความหิวก็ทำให้คุณตายได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร เซิร์ฟนี้จะไม่ตายเพราะเพื่อนเนี่ย จะตายเพราะหิวเนี่ย ไม่ตายเพราะเพื่อนหรอกตายเพราะหิว อนาถกว่าตายเพราะเพื่อนอีก หิวตาย เฮ้ย เราหายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห ขึ้นไปทำอะไรข้างบนกันนี่ ลงมาสู้ข้างล่างกันสิ เอิม เอ้ย เอ้ย พีทคนไหน ถ้าใครไม่รู้ ผมอยู่กับพีท คุณพีทอยู่ไหน อย่าล่องหนกันทั้งคู่ แยกไม่ออก เอิม ใครพีท งงไปหมดแล้ว หน้าตาเหมือนกันอย่างกับเป็ด จะรู้ไหมเนี่ยว่าใครพีท เอิ่ม นี่ใช่พีทไหม ไม่กล้ายิงอ่ะ โอ้ ลลอ แล้วนึงใครตีเราเมื่อกี้ เราลืมมอง แล้วนึง เอิ่ม คน โอ้โห ของเด็ด โอ้โห ยาเต็มเลย ยาเต็มเลย อันเยอะ ยาสปีด เฮ้ย ยาสปีด ฮะ เมื่อกี้มิกกี้ตายเหรอ อุ้ย ยาล่องหนตาตายนี่ ชิปไก่แล้วไง เพื่อนจะมองเห็นไหมเนี่ย ชิปไก่ เพื่อน จ๋า อ่าไม่มีของกินอ่ะ มันมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย เซิร์ฟนี้ไม่โหดร้ายตรงไหน โหดร้ายตรงไม่มีข้าวให้กินเนี่ย เราต้องเรียนร้องเรียนทางผู้บัญชาการ หิว เราต้องร้องเรียนกันหน่อย มันคือความหิวอะเจอใครจะตีแล้วบ้าง เฮ้ยเอ็งจะตีเราเปล่าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะตีเราเหรอ เฮ้ยเอ็งเป็นใครอ่ะ เอ็งเป็นใครอ่ะ เจเหรอ
อืม ดูห้องกว้างดีเนาะ
ใช่ เคเค
ความเครียดทำให้รู้สึกแย่ จัดการด้วยเซนกะ Perfect Whip ใหม่ฟองโฟมหนา นุ่ม ละเอียดยิ่งขึ้นทำความสะอาดได้ล้ำลึกมอบผิวหน้านุ่ม
แอปเปิ้ล
ชุ่มชื่นยิ่งกว่าเคย และขอแนะนำเซนกะ Perfect Watery Oil
แอปเปิ้ล หน่อย ตอนนี้กำลังงงกันไปหมดละ ใครเป็นใคร แอปเปิลหน่อย ขอแอปเปิลหน่อย เอ็งเอาแอปเปิลไปคนเดียวเลยอะใจร้ายมาก โอ้โห แครอทเราไปทำอะไรได้ เราไม่เอาเฮ้ย ซากศพใครเนี่ย โอ้โห แอปเปิล อืม เอาแอปเปิลมาไม่เหลือ แอปเปิล แอปเปิล เฮ้ แอปเปิล แอปเปิล เฮ้ เฮ้ เฮ้ยว่าแต่แอปเปิลเวลามันกินแล้วมันเพิ่มไหม เอามาให้พี่สิบอันฮะ ฮะ เดี๋ยวใส่หีบไว้ให้ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ ครบแล้วนี่ เราจะกินแทนอาหารไปเลย บางคนบอกเปลืองอ่ะ เราไม่ต้องสนใจความเปลือง เราสนใจความหิวก่อน เราหิว ความหิวมันระดับขั้นเทพแล้ว เออ ดาบ ไอ้ของของ ทิ้งไม่ได้เลยเด้อ เห็น เห็น ถือขวดยา ชีวิตแต่ละคน ไม่รู้แล้วน่ะ ใครเป็นใคร infinity ทุย เอ้ย คนละยาละ ผิดยา เอิมยารี ไม่ได้ดิ อันนี้มา โอ้โห นี่ยา regen อยากกิน นี่ไง speed ยา speed นี่ยานี้แหละใช้ได้ เป็นเพียงยาเดียวที่เราสนใจในคุณภาพของมัน เพราะมันเดินเร็วดี ยาระดับโลกเนี่ย ชวบตาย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 
เจ๊ชิมไหม
งั้นเดี๋ยวกินครับ
มันยังกินไม่ได้มันเคี่ยวมันนิ่ม
อืมกลายเป็นไก่ เราไม่รู้ โอ้ เคเคเค อุ้ยแอปเปิ้ล โด โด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 ดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโด เออ เฮ้ย มิกกี้ อ้าว ลาก่อย ถึงเจ้าจะเป็นมิกกี้ ข้าก็ไม่ยอมปล่อยให้เจ้าได้หรอก มาดิ ใครตกลงมา เอ้ย ตาย ตาย
มาชิมดูรสชาติก่อนดิว่ามันได้ยัง
นะ
ทำให้ทุกความสัมพันธ์ทุกสถานะต้องสะเทือน ทุกความโสดล้วนสนุก
อร่อยเลย โอ้จะตายเพราะอะไรไม่ตายตายเพราะซอมบี้ ชิบไก่ อ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยผิดยาต้องยานี้เอ้ยไม่ใช่ผิดยาอันนี้ speed นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อเตาใหม่
เตาพัง
ใช้ได้แต่หม้ออะไรเนี่ย
ใช่เตามันพังแล้ว พีท
มันก็เคี่ยวลำบาก
เราเองพีทเห็นเราไหม
เกี่ยวไม่ได้
เล่นมีแบบหน่อยดิ เล่นมีแบบหน่อยดิ
ต้องคนตลอดเวลา
ช่วยเถอะเหรอช่วยเถอะเหรอเหรอโอ้โหโดนซอมบี้ฆ่า โอ้โหชิบไก่
Farmhouse Swiss Roll
โดนซอมบี้ฆ่าอนาถ
เนื้อเค้ก Rich Soft Cream ล้ำถึงรส
อนาถแป๊บ
สามรสชาติอดใจไม่อยู่
ใครอยู่ที่ฐานอ่ะอย่าให้รู้นะ เฮ้ย
Farmhouse Swiss Roll
ตายนะเฮ้ย อย่าฆ่าไม่เลือกนะ ใครไม่รู้หรอกแต่ขอฆ่า เอ้ย อุ้ยแอปเปิ้ล เอามานี่เอาแต่แอปเปิ้ลที่เหลือทิ้ง แอปเปิ้ลเนี่ยต้องเก็บเอาไว้ ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงล่าแอปเปิ้ล เฮ้ย creeper อย่ามาเฮ้ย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  เดี๋ยว map พังเฮ้ยเดี๋ยว map พัง เดี๋ยว skin นะ อ่า เดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีใครรู้จักข้าน้อยแล้ว ตอนนี้ ผู้ที่ชื่อว่าเคนโอ้ย ยา speed หมดโอ้ย ยา speed หมดแล้วอ่ะ ใครอยู่ที่ฐานหรือเปล่าจะฆ่าให้หน่อย ที่ของตก รู้ โอ้ยยาปีดขอยาปีดหน่อย
ดึงทิชชู่หน่อย
ฮะพี่ชูเหรอ
น้ำมัน และน้ำพริกเผา
อืม
กุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยอยู่ในเขตน้ำอุ่นก็คือบ้านเรา ตัวนี้ก็คือเจ็ดสี
กิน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 ยาปีดยาปีด
เจ็ดก็คือมีสีหลายสีอยู่อยู่บนตัวเนี่ย
อุ้ยแอปเปิ้ล อ๋อเก็บมา
นะครับ ตอนนี้ก็
ต้องเก็บแอปเปิ้ลเอาไว้เยอะๆหน่อย
แล้ว อันนี้ก็
เซ็ง
เป็นฟาร์มเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ้าวเจ็บ
ตัวดูน่าจะตัวกิโลกว่านะครับ
ชิบไก่แล้วไง ตอนนี้เริ่มงงกันแล้วว่าใครเป็นใคร กูอยู่ได้กี่นาทีเนี่ยยาบ้าเนี่ย ไหนขอดูหน่อยอยู่ได้กี่นาทีชิมเผ็ด
คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
อีกสามนาที
เดี๋ยวให้พี่ลงนับผีไปพลางๆ
ไม่เล่นแล้ว
เริ่มจากตะไคร้ครับ เราจะต้องเอากลีบตะไคร้เนี่ยเข้าไปใส่
อย่าออกอย่าออกอีกการบังคับ อย่าออกนะ เราสาดโหลดเซิร์ฟนี่มาเล่น
เห็นไหมนี่ผมเริ่มโมโหแล้วครับ
แตง แตงแตง เฮ้
ก็จะตะไคร้ก่อนเอาไปตีรองก่อน
หนีหนีหนี เอ้ย
ระหว่างพักพื้นที่คราวนี้ความร้อนนะครับ
เอ้ย ตีเราทำไมพีท
ตอนที่กำลังอุ่นๆจะต้องสับตะไคร้แล้วก็ตะไคร้ก็จะกลิ่นหอมระเหยของตะไคร้เนี่ยเข้าไปในตัวกุ้งตัวกุ้งก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พีทเฮ้ยเฮ้ยลูกพีทเฮ้ยเฮ้ย อืม แหละ
ใช้เวลานานไหม
พีทเราเองพีท
เอ่อในการย่างนะครับ ถ้าเกิดไฟแรงๆเนี่ยประมาณสักสิบห้านาทีครับ
พีท
ต่อมานะครับขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนในการ
เฮ้ยพีทเราเองเราเอง เราเองพีท
เอ่อทำซอสต้มข่านะครับซอสต้มข่าเราจะต้องเลือกข่าที่เป็นข่าอ่อนก่อนข่าอ่อนเนี่ยกลิ่นมันจะหอมแล้วก็ไม่ไม่ซ่าจนเกินไป
ไป ยาอีกตั้งสามนาทีถึงจะหมดฤทธิ์พีทจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราคือใคร
นะครับ ข่าอ่อน
เออ
อย่างที่บอกว่าเราจะทำเป็นซุปนั้นใช่ไหมครับครับ
เอิ่ม
เราก็จะไปต้มกับกะทิครับแล้วพวกพวกนี้ไม่ต้องพลิกอะไรหรือปล่อยปล่อยอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวปล่อยแป๊บนึงครับ
เมื่อกี้ใครกระเด็น เห็น
แล้วตรงนี้ด้านในนะครับสุกก่อนครับ
โอ้เราต้องลุยแล้วนะอย่าตีเราสิ
นะครับ อ่าเราจะจำนวนนะครับได้เลย
อามิกาเซ อามิกาเซ
นะครับ อ๋อพริกถั่วพริกถั่วได้เลย แล้วก็พริก
อืม
ครับ น่าทานจุง ตัวใหญ่เนาะ สีออกมาสวยสวย
ไอ้กดผิด
หลังจากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปครับ
เข้าใหม่แป๊บ
อันนี้ก็ใส่ลงไปครับ
โอ้
หัวกะทิเท่านั้นนะฮะ สังสังเกตความข้นครับ คราวนี้
รอประมาณสองนาทีรอประมาณสองนาที
ขั้นตอนที่เราเอาข่าเนี่ยมาซอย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 เป็นชิ้นแบบเล็กๆเราก็ใส่ไป
ต้องพิมพ์ด้วย
ในการที่ใส่
กดผิด
ข่าไปตอนที่กะทิร้อนๆเนี่ยเราต้องการให้ความร้อนเนี่ยไปผลักน้ำมันหอมระเหยออกมาจากข่ากลิ่นข่าก็จะหอมขึ้น
เฮ้ยพีทยามันไม่หมดฤทธิ์เลยช่วยเราหน่อย
เราก็จะสับไปนะครับเคี่ยวไป เรื่อยๆคราวนี้ต้มข่า
มันหมดฤทธิ์ช้ามากเลยอ่ะพีท
เนี่ยนะครับ ควรใส่เกลือครับ เกลือเนี่ยทำให้กะทิที่มีความหวานแล้วมีความเข้มข้นขึ้น
เราต้องรีบไปแล้วนะ แถวนี้มันมืดมากเลยล่ะมืดตรงไหน
เยอะนะ
พีทบอกมืดตรง
ครับโรยครับสองหยิบมือนะครับพี่ลงประมาณ
มืดตรงตรงไหน
สองหยิบมือพอ ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วนะ
เอ่อ
ทีวีเป็นแบบระบบ โฟร์ดีก็อยากให้
ยามันช่างหมดฤทธิ์ช้าเหลือเกินนี่
ไปด้วย ได้ครับดีครับพี่ลงนะพี่ครับ
แป๊บค้าง ฮะ ค้างก็ค้างเลยครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นของพี่ค้างจริง โอ้โห พี่เห็นมิกละ อะแล้วไหนล่ะมิก
อ๋อต้อง
ไหนมิกกี้คนลาวไหนมิกกี้นี่
ตอนนี้นะครับเติมน้ำตาลครับไปนิดนึง
ไหนล่ะมิกกี้ เอิ่ม
นะครับเพราะว่าน้ำตาลจะทำให้มีความกลมกล่อมแต่ว่าใส่ไปนิดเดียวเองนะครับอย่าเยอะแล้วเดี๋ยวให้พี่ลงหยิบ
อย่าค้างนี่ อย่าค้าง หายไปน่ะหายไหนล่ะ
มาวาง
ไก่มิกกี้หาย
นะครับ ตอนเนี้ย
อื
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าใช่ไหมเอาแบบว่าเออเลยนะ
ม มิกกี
เพราะเดี๋ยวเราต้องมาทำโควิดให้อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเราทานหมดนะ
้ เอ มิกกี้เอมิกกี้หนอมิกกี้หนา
เอา ครับ เราก็มาแกะล็อบสเตอร์ครับ
มิกกี้กรีกี
นี่นะครับ
อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
สังเกตว่าการที่เราจะเอาเนื้อออกมานะครับ ตรงนี้ช่วงคอเนี่ยมันจะมีขีดติดอยู่ยื่นครับ
อืม แถวรอบๆก็ไม่ค่อยมีใคร
ครับพอออกมาปุ๊บเราก็
ยารีบหมดเลยจิ
เป็นเป็นวงเลย
มันนานแล้วนะจิ ยาแปดนาทีเลยนะจิ
เราก็ตัดตรงกลาง
โอ้
ใช่ครับ
โอ้ไหลกอด
อ่าเนื้อครับ เดี๋ยวเราจะต้องให้สุกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอิ่ม
เพราะเพราะว่าความหวานเนี่ย
ตีรอบๆเอาไว้
มันยังอยู่
นะ
นี้จะร้อนแล้วนะพี่พี
นะครับ ครับ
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 อ๋อ
เราจะตกแต่งจาน
อ่า
เอานี้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เราใช้ตัวเนื้อครับ
ครับ
นี่นะครับสังสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันก็จะใช้กรรไกรหรือว่าใช้มีดได้นะครับ กรีดนะครับ ออก
ที่เนื้อจริงๆนะไม่ถึงสามสี่ขีดนะไม่ไม่ถึงครึ่งโลด้วยนะน่ะเนื้อที่เรา
ผงกะหรี่แม่ใช้หมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ที่เราจะกินกันอ่ะ
ค่ะ
ครับใช้วิธี
ใช่
ครับ
ซึ่งเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งหมื่นสองอ่ะ
ตัวละตัวสี่พัน
ใช่ใช่เนื้อที่นั่นอ่ะใช่ไหม ใช่ครับ คนอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องครับอ่านี่ครับ
ต้องด้วยนะฮะ
ได้เลย
สังเกตไหมฮะว่าพอคว้านมาแล้วก็
อุ้ย
สวย
วิธีแกะเขาก็แกะนี่แบบสุดเลยนะออกมา
เนื้อเป็นก้อนเลยครับ
เนื้อมันแน่นเหมือนกันเนาะ
แน่นแน่น
ระหว่างที่ไม่อยู่นี่มีใครมาแอบฆ่าหรือเปล่า
เออเอาเอาให้หมดเมื่อวานนะหมื่นพันสองแล้วนะ
เอาวาง นี่ครับ
เออเอาหน่อยหน่อย
เราแต่ง คราวนี้นะครับเนื้อครับเราก็จะต้อง จัดการครับ โดยการที่
ฝาหม้ออยู่ไหน
เรามาสไลด์บางๆครับ
ฝาหม้อเหรอ
นะครับ
เชฟตรงนี้คือมันมันกุ้งป่ะคะ
ใช่ครับเนี่ยนะครับใช้เลยครับ
เห็นไหมฝาหม้อเอามาอบไว้ในมันที่
เลยนะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปดูที่ข้างหลังบ้าน
ให้แบบว่า
อืม
ได้แล้วเราก็เตรียมซอสต้มข่าครับนะครับนะครับ ตอนนี้จะมีความแห้งนะครับแล้วนะครับ
ต้องกรองอีกเลยครับแค่น้ำซอสอย่างเดียว
นี่นะครับ ครับครับ ใช่ครับ เป็นอาหารไทยก็จริงครับ แต่ว่าเราทำคล้ายๆอาหารฝรั่งเศสก็คือให้แบบใสๆเนียนๆนวดซอส
นวดซอส กินได้หมด
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ได้น้ำซอสนะครับ ไว้เราก็พักไว้ก่อนถัดจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ไปแล้วเอาตัวพริกแห้งนะครับ ใส่ลงไปเป็นการคั่วหรือเป็นการทอดพริกนะครับ เราคนไปเรื่อยๆจนน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีพริก ถ้าเกิดเรามีน้ำมันน้ำพริกเผาเราอาจจะเติมไปสีมันก็จะสวยขึ้นแค่นี้จะทำให้ซอสต้มข่าของคุณอร่อยขึ้นด้วยครับ แล้วก็ตักพริกออกพักไว้ครับ เอาตัวซอสที่เราพักไว้เนี่ยใส่ลงไปนะครับ พอเราใส่ลงไปสีของซอสสีขาวนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีออกเป็นสีส้มนิดๆนะครับ สุดท้ายครับเราก็ห้ามคนนะครับ เราก็จะเอา